หมอน้อยเดียวหัวต้องซามเสิยนหัวเกาว่ะกระกุกบ,บอกงี้ถ้ารูกก่อนเอานัมาเฮ็ดให้ดูนีน่ยนะโอ้งานเข้าแล้วก็กลัวโอ้ đại tài né ào nó ngon ngon cái mặt sân đi hò còn tới vô nhั่ง nè mà tiên đứng vậy sao lost past, don't know how to let go âu nán ni có <laughs> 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 piên

try to move ว่าไฟไม่ลดไม่ใช่นะมีเตาครับ ใช้ของดอสน่ยรัเป็นไดโวก็ของเชตโตนะครับที่แปดนะครับติดเสาไฟอยู่แต่ไม่อยากใช้ไฟก็ดื่ที่แปดนรนี่ครับแปดแปดร้อยแปดร้อยลิตรนะครับมันจะยาวตรงขึ้นม่นแปดร้อยลิตรถ้าเอาใหญ่ขึ้นมาคนนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมม่โครเข้าไม่ได้ นี่ครับจะของไปซื้อว้าวอยู่โอ้โหสกินเหล้าเมานี่อ่ะอ้าวอันนี้หัวคน<ง>นี่มาแล้วโคบีโก้ อันนี่พม่านะต่างด้าวนะต่างด้าวเหมือนเหมือนต่างด้าวเลยเฮ้ยตลี้มาเออเขาพูดดีกว่าพูดเมี่ยงดิเมี่ยงเี่ยังคงอันนั้นนี่เมี่ยงจันตัว อ๋อเด็นมากหรออ้กูขู่เดนี่ครับตัวมีแน่นี่ทำไม่ได้นี่หาที่จอดก่อนนีดืดๆก่นเนาะนี่ยไปดีว สนใจก็ติดต่อมันครับไปช่วยแผ่นดินไหวเอา